สวัสดีครับ อยู่กับ bas gamer นะไหมครับ อี พี สองนะครับ เอาชีวิตรอดเป็นครั้งที่สองครับ วันนี้ผมก็จะมาทำฟาร์ม ไม่ใช่ทำปลูกข้าวครับ เราปลูกข้าว เราก็ต้อง ก่อนเราจะปลูกเราต้องหาข้าวใช่ไหมครับ ข้าวทำไม ทำไม หายากจัง โอ้ย สเกลตัน นี่ฮะ เราก็จะ เฮ้ย สู้ กับ สเกลตัน ข้าวทำไมมัน ทำได้ขนาดนี้ ได้แล้วครับ เม็ดหนึ่ง เราก็จะ ไม่เอาเยอะเท่าไหร่ฮะ เราก็จะมาหาข้าว ตืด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  หาข้าวมาแล้วเกิดเป็นน้ำลายไทย ไม่มีข้าวเลย เราจะไปขุดหินเนี่ย ทำเตาเผาสองอัน หินหิน ผมเพิ่งคิดออกว่าลืมทำเตาเผานะ อ้าว คืออะไรเนี่ย มันคืออะไร แป๊บหนึ่งนะอ่า ขุดหินหินเยอะ ตืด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 ทำไมไม่เจอฐานเลย ที่นี่เหรอครับ จะเป็นเมืองที่ผมจะ เอาไว้หาเพชร หาทอง หาเหล็ก หา ถ่าน หา พวก สิ่ง ที่เป็น แร่ นะฮะผม จะเอาไปประมาณสิบแปดอันนะ ยี่สิบสองอันละพอแล้วล่ะ กลับบ้านกันเถอะ ตืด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  ข้าวเราได้แค่สองอันนะฮะ อี พี นี้ผมเปลี่ยนใจดีกว่า ผมจะมา เล่น เฉยๆนะครับ เล่นแบบ คิดอะไรทำอย่างอื่นดีกว่า แล้วก็ปลูกข้าวด้วยนะฮะ ข้าวเราได้มาสามต้น ทำเอาไว้ทำกำไรฮะ สามเนี่ย เราได้มาสาม เตาเผาสองอัน รู้ไหมว่าทำไมผมถึงต้องการเตาเผา ผมจะย่างเนื้อ สี่อันหน่อย ตืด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  สี่อันนะต่อสามอัน เพราะว่านี่ห้าอันดีกว่า ไก่ ทำไง ไก่มันก็ กินไม่เลย เผาโคตรไวเลย ไม้แค่ท่อนเดียว เขา คาราเวลด้วย อืม เราจะไปปลูกข้าวกันนะครับอือโคตรดีเลยวะ กระดูกมันมา ให้พอดีเลย หกอัน เราก็จะ ไป ปลูกใกล้ๆน้ำนะฮะ น้ำแถวไหนเนาะมี ยูยู ยูยูยู อืมปลูกแถวนี้ก่อนดีกว่า ทำกำไรก่อน นี่ฮะแล้วก็จะทำกันแบบนี้เมื่อกี้ไม่มีเสียงของนะครับคุณสังเกตไหมเมื่อกี้ทำไมผมไม่ได้พูด ผม เดินพูดนะครับ ตืดตืดตืด ตืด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  เราทำเล็กๆไปก่อน หวังว่าจะไม่มีตัวอะไร มาเหยียบ <laughs> หนีทุกครั้ง เราก็จะถ้า เราใส่ปุ๋ยแล้วมันไม่พอนะ ที่ผม ผมก็จะไปหาเม็ดข้าวมาเพิ่ม ใน อี พี ที่สามนะครับผม อี พี ที่สองนี้ เราก็จะมาปลูกข้าวกันนะฮะ สามวัน ตกอยู่ในน้ำ ไม่น่าจะใช้ ว่าแล้วมันสักไม่พอ น้องแกะ ไม่กว่าไว้ อ่า เราก็จะไปเข้าป่าไปทางนู้น เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อีกก็จะดี ได้มาอีกแล้ว เม็ดหนึ่ง สเกลิตัน เราต้องการอะไร สเกลิตันมัน ต้องดึกๆครับหาง่ายมาก เลยนะฮะ เดินไปเฉยๆแบบไม่ต้องการเอาจะตามหามัน มันก็จะมาหา หาเราเองครับผม อืม สี่อันแล้ว เราก็ได้สักหกเจ็ดอันเนาะ ห้าอันแล้วนะฮะ อืม หกอันแล้ว หกอันแล้วนะฮะ อืม ผมก็จะหาให้ได้เยอะที่สุด ที่จะหาได้ฮะใน อี พี นี้ อืม แปดอันแล้ว สักสิบอันเลยปะ หญ้าเยอะอยู่ ช่องนี้จะเกี่ยวกับหลายอย่างครับสอนสร้าง แล้วก็ ถ่ายคลิป แบบเห็นหน้า ทำคลิปแบบอะไรพวกนั้น อย่างที่ผมลงไปคลิปที่สามมาไปดูเลยฮะ ผมคิดว่ามันจะมืดอะ กลับก่อน Just do this do this ถือดาบแบบอ้อเท่เว้ยเท่ จำทางกลับได้ไหม คุณคิดว่าผมจำทางกลับได้ไหม ผมคิดว่าผม จำบ่ได้ ว่าจำได้ จำได้ไหมจำได้ไหม ยังไง ใครจะไปลืมได้ล่ะ แค่บ้าน ผมรู้จักทางดี หวังว่าจะไม่มีไก่ ไก่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาจิกข้าว หมูกินหรือเปล่า กลับบ้านกันดีกว่า อืมคลิปนี้ก็อัดมาสิบนาทีแล้ว เราก็จะอัดเพิ่มไม่ดีกว่า อี พี สองผมก็ จะ ถ่ายนะครับ แต่ผมจะไม่ถ่ายตอนผมหาเม็ดข้าวครับ แล้วผมจะมาถ่ายตอนผมจะปลูกข้าวครับขอจบคลิปกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับเอาสวัสดี